Minoxidil นะคะก็เป็นยาที่ใช้สำหรับการรักษาหัวล้านผมบางจากพันธุกรรมมาต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานแล้วค่ะ ดั้งเดิมเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะพอทราบนะคะ ว่ายาตัวนี้เนี่ยเอาไว้รักษาโรคความดันโลหิตสูงค่ะ ทีนี้ใช้ไปใช้มาคนไข้ที่ใช้รักษาโรคความดันดันผมสวยผมดกซะงั้น เขาก็เลยปรับมาใช้สำหรับการรักษาโรคหัวล้านผมบางจากพันธุกรรมด้วยค่ะ โดยขนาดที่ใช้นะคะก็มีตั้งแต่ 1.25 2.5 หรือ 5 มิลลิกรัม ทั้งหมดนี้นะคะได้ผลลัพธ์เท่าเทียมกัน แต่ว่าในเรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคะ โดยหลักการก็คือเราจะใช้ปริมาณยาน้อยที่สุดที่ได้ผล โดยที่ทำให้เกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดค่ะ ปัจจุบันนี้เรายังไม่ทราบชัดเจนนะคะว่ากลไกการออกฤทธิ์ของตัวยา Minoxidil เนี่ยมันทำอะไร แต่เราเชื่อว่ามันไปเพิ่ม blood flow คือเลือดที่ไปเลี้ยงรากผมนะคะทำให้ผมแข็งแรงขึ้น หลายคนก็อาจจะสังเกตเห็นว่ามีลูกผมเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วย ที่สำคัญนะคะ การรับประทานยาตัวนี้ก็ควรที่จะรับประทานอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็ได้ผลลัพธ์จากยาที่ดีที่สุดโดยที่ได้รับผลข้างเคียงน้อยที่สุดแล้วค่ะ